สภาสิทธิ์ต่อไปครับช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดยังช้างเรงเขียนหายคือชอช้างนีไงช้างยังปลายทางดาไรตายทั้งตัวตายยังปลายทางสลับรือกับปลายทางงอปังไงทั้งตัวบัยังเบาพันเบี้ยกึ้นเบาท้าแตงครุ่นครับเปลี่ยนนั่งกับปลายทางแตงมูนเนาะจำไม่แน่ช้างตายทั้งตัวดมดไรสลับอย่างมูลเอาใบบัวมาปิด เอาใบบัวมาปิดเอาแหละน้ําปลาทายกใบบัวยังปลาทาสลักชุกมาปิดยกមកបិទឬក៏យកមកបាំងនឹងឯងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងបើយើងបកទៅតាមហ្នឹងដូចនិយាយអញ្ចឹងដំរីสลับទាំងមូលយកสลักชุกមកបិទវាសម្ដែងនឹងសុភាសឹកខ្មែរយើងដែលនិយាយថាដំរីងប់កុំយកចង្អេទៅបាំងបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលអឺ ใคเอาอยคำซาเปียนังจีบิซาไทยทำไมคือนิยมไหนมันเกลือการเอาไหนมันเกินนะสำหรับเลยความผิดที่ร้ายแรงคนรู้ทั่วกันแล้วจะปิดยังไงก็ปิดไม่มิดบาสจังความผิดความผิดอะไรนั่าเบาะท้ากบฮอหรือการคอชโกงนันเองร้ายแรงบางทีตัวใหญ่หนเบาะท้ากาจัห่าวแต่หลายนั่นคือจงสำหรับเลยกบฮอได้เวททงเทงกบฮอได้เวทโงนโง่นะกบฮอได้เวทโงนโง ที่คนรู้กันแล้วที่คนรู้กันแล้วได้มนุ๊มนุ๊มนี่นี้ได้มนุ๊นดังให้แต <crease. S 3> ่งออกเนี่ยดังให้จะปิดยังไงจะปิดจะนั่งดังเนาะคือยังไลนะยังไอ้บอกท้ายจองบัตรเกาบ้านดังบัตรยังไงอย่างไม่นะก็ปิดก็คือก็โดยนีดหม่องนะปิดยังไงท้าบัตรไม่มิดไม่มิดมันจัดบาทไม่มิดไม่ยังไงทำเหมือนมิดยังไงนะจัดจะมีในท้า អើកំហោះអឺដែលងន់ធ្ងោរហើយអឺមនុស្សជីវទូតើដឹងហើយយើងចង់បាត់មិនពេចក៏បាត់មិនចិត្តដែរ